อ๋อตื่นเช้ามาก็ได้กินข้าวเลยเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่าวดิมสิพาไปไสเนาะ
สบายดี
สบายดีบ่าวดิม
สบายดีเด้อทุกคนเนาะมื้อนี้แม่น สิเนี่ยพารออยู่ในเนาะบอลนะ
พาเราใส่ มื้อนี้ต้องขอบใจอ้ายกับเอื้อยเพิ่นเด้อเจ้าของบ้าน
ไปหาเบิ่ง
<laughs> เลี้ยงข้าวตั้ง ตอนแรกตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้ ป่นปลาทอดปลา
หารอเบิ่งเขาใส่ดีใส่ตอนพุ่นน่ะมื้อนี้
ตำบักถั่ว อืม สิพากันไปเลาะพี่น้อง
ไปแถวคอนปะซอยนี่เขากำลังเฮ็ดลีนะ
เห็นบ่
อืมแบบว่าลีเขาพี่เขากำลังแปลงใหม่นะ
อ๋อ
เห็น
อันผู้ว่าโอเคเขาก็ไปยามอยู่เลยเนาะ
อืม
ตู
มันขยามในยามเช้าติ
ตอนเที่ยงก็ยาม
ตอนเที่ยงก็ยามบ่
อืม
ตัวจะไปเก็บตอนนั้นเก็บไปใส่
อยู่นี่แหละคอนปะซอย
อืม
มันย่างเข้าไปได้บ่ย่างไปไปดินอยู่ลี่หั้นนะคือสิคัก
บ่ได้แล้ว
บ่ได้เนาะ
อืมมันจะขี่เหือไป
จังต้องขี่เรืออย่างเดียวเนาะ
อ่า
มันบ่มีลีคนแคมน้ำแคมแหนมบ่บ่มีบ่ แบบว่าแคมท่าจังซี้นะ
แค่น้ำมันเพ่แหละนะลีไงเขา
อืม
ถ้าไปค้อนปะซอยเออทั้งน้ำในเวียดนามนี้ลีไงเขา
แซ่บบ่บาวซิด
อืม
แถมฟังเขา
กินแล้วเราสิพากัน
แต่มันบ่ค่อยมีป่าดอก
เดินทางพี่น้อง พากันกินข้าวเช้า
หาที่กันได้อยู่
เขาสอบ
ปีหน้าแล้วพ่อทะเวียงแล้วเฮ็ด
มื้อหน้าจั่งสิพาหมออามไป
ดีตัวนี้ อยู่ทางในเวียดนะ
นอนอยู่โรงแรมก่อนเมือ
เจออยู่งานเฮ็ดปีหน้า
คืนหนึ่ง เพิ่นว่าอยากลองแบบฟีลนักท่องเที่ยวมาเมืองโขง
เก็บบ่ ไปดีบ่พี่
อืม
<laughs> อันนี้พามาตามติดวิถีชีวิตชาวบ้านพี่น้องแบบมาเล่นบ้านหมู่บ้านเพื่อนจั่งซี้นะ
เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแหละบ่มักเฮ็ดปานใด เฮ็ดแต่หัวหน้าเวียงบ่อยากเฮ็ดก่อนนะ หัวดีหลาย
เออ
บ่อยากเฮ็ด
กินข้าวแล้วแล้วพี่น้อง เบิ่งแหมกระปูซะแม่นหลายคัก โอ้ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคน นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk คนดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านคอนดอนเดชอยู่เนาะพี่น้องอยู่ที่เมืองโขง อยู่หน้าสะพาน หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าวอยู่เพื่อน ญาติบ่าวดีมเนาะ วันนี้เราก็นัดกันว่าสิออกไปน้ำตกคอนปลาสอยพี่น้อง ก็เลยว่าอันออกมาหาซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟก่อนพี่น้องมันจังซื่นตาเนี่ยเวลาไปถ่ายคลิปมันก็จังสิ มี energy เนาะ พี่น้องเฮามายามไรก็ถือแต่ยามฝนเนาะมาเที่ยวบ้านคอนดอนเดชก็สิบ่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวหลายปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วง low season หั้นนะยามฝนทุกบ่อนเลยเนาะมันจะคนบ่ค่อยหลาย ไป มื้อนี้พาติวไปเลาะ มื้ออื่นจังสิพาติวมานอนโรงแรมเนาะคืนสุดท้ายแล้วก็ เอ่อจังออกเมื่อเพราะว่ามันได้มาแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะก็เลยว่าเฮามานอนเรือนคน อันอยากให้หมอติวหมออามนี่เคยแบบว่าเออได้ฟีลแบบมักท่องเที่ยวเนาะมาเที่ยว อู้ น้ำมึงเนี่ย เขาเจ้าบ่ย้านเฉยเนาะ เฮ็ด <laughs> มื้อนี้สิพามาเลาะชมวิถีชีวิตคนเมืองโขงพี่น้อง โอ้ เป็นตาคักเว้ย คักเนาะ เป็นหมู่บ้านแคมน้ำ เออ โอ้ งามไอ้มันไหลมาคาอยู่นี่นะ น้ำสิบ่แห้งปานใดติยาม น้ำบ่แห้งปานใดนี่ ปกติน้ำแห้งกว่านี้ บรรยากาศฟีล slow life ไว้เลยเออ ฮอดแล้วพี่น้อง ทางเข้าไปหลี่ผีหรือว่าน้ำตกคอนปลาสร้อยเนาะ อันนี้เพิ่นว่าน้ำตกคอนปลาสร้อยก็สิเป็นบ่อนที่ประชาชนเขาเจ้าหาปูหาปลาเนาะพี่น้อง หาปลายามลียามหยัง เดี๋ยวสิพามาชมพี่น้องวิถีชีวิตของคน อ่าบ้านคอนดอนเดชเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะ แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดครัวใหม่ล่ะไปย่างติ้ว โอ้เพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่ แต่ก่อนที่ Bao souk มาปีก่อนเนาะ มันยังเป็นสะพานใหม่เก่าๆแบบเป็นตาย้านนะ มาวันนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้อง อันย่างสบายหลายขึ้นแล้วก็มีค่าเข้านำเนาะ ค่าเข้ายี่สิบพันกีบพี่น้องเดี๋ยวนี้ นี่ก็จะเป็นอ่าสะพานแนวนี้เลยสะพานข้ามน้ำบ่เป็นตาย้านพี่น้องสบาย อันนี้เป็นสายย่อยของแม่น้ำโขงพี่น้องที่มันไหลมา ไหลมาตามซอกแบบ โอ้ธรรมดาครับอ่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งซื่อๆแล้วนี่พี่น้องยังไหลแห้งซ้ำนี่ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งตัวน้ำตกใหญ่ๆเนาะก็คือหลี่ผีนั่นแหละใหญ่มากย่างเข้ามาจะได้ยินเสียงเอ่อน้ำตกเลยเนาะพี่น้องเพิ่นว่าน้ำตกซะ แล้วก็ชาวบ้านเขาเจ้าก็สิเฮ็ดลี่ใส่อยู่บ่อนน้ำตกหั้นนะบ่อนนี้เขาเจ้าก็เปลี่ยนใหม่พี่น้องตะกี้เราย่างลงไปพู้นอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดครัวมาใส่แล้วเนาะเปลี่ยนหลายอย่างเลยพี่น้องโอ้คักเว้ยนึกว่าเขาอันนี้ทุบอันนี้ออกว่ะ เอามันคือเปลี่ยนไปแท้มันบ่แม่น
เรื่องได้วะเข้าไปวะ
โอ้โหเอออยู่ลุ่มทางนั้นจะน่าจะไปกันไรเบื้องนี้มันเป็นทางอีหยังตัวนี้หรือว่าเขามาผิดทางโอ้อันนี้เป็นเขาเจ้ากำลังเฮ็ดใหม่ดิโอ้แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วพุ่นตะกี้เขาย่างลงไปทางเบื้องนะพุ่นตัว
ก็เขาจะสูบนั่งวะ
พุ่นเบื้องนั้นตัวเขาย่าง
ตัวนั้นวะ
เออเคยทางมาใหม่เขาต้องย่างลงไปสิเออไปเบิ่งอันนี้โอ้บัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เขาจะมาเฮ็ดรีสอร์ทที่อยู่นี่คักเว้ยเขาเจ้าสิเฮ็ดรีสอร์ทบ่เขาเฮ็ดบ่อนจุดชมวิวอยู่นี่ติเนาะแม่นบ่โอ้เขาเจ้าสิเฮ็ดใหม่เบิดล่ะพี่น้องโอ้อันนี้คือลีที่เฮามาตอนหอบแล้วเนาะพี่น้องเฮาจับเฮาไปยามลีอยู่พุ่นแล้วก็เขาเจ้าสิเฮ็ดอ่าจุดชมวิวอยู่นี่บ่อนใจกลางบ่อนนี่หั้นนะคักเว้ยเขาเจ้าเปลี่ยนใหม่โอ้คักอีหลีเด้เขาเจ้าใช้การอันนี้ขนส่งปูน
แห้งก่อนนะ
ป๊าดผู้ใดจื่อได้นะพี่น้องอันนี้คือลีพีเนาะที่เฮาพากันไปอันนั้นตอนนะโอ้ลีเขาเจ้าจนมุ่นพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งสภาพการอัปเดตปีสองพันยี่สิบห้าพี่น้องอ่าลีลีเขาเจ้าก็ยังหลายเติบอยู่นั่นคือลีอันนี้คือลีลักปลาของคนบ้านคอนพี่น้องก็สิมีลีแน่มีรอบแน่เนาะมีหลายๆอย่างที่เราอันบ่ฮู้ชื่อนะมีลีมีจิบอันนี้บ้าน Bao souk เอิ้นรอบเนาะพี่น้องที่ได้ชื่อลีผีมานี่ก็สิมีประวัติแหน่จักหน่อยเนาะก็คือคำว่าลีนี่แม่นอ่าลีของประชาชนนี่แหละพี่น้องของชาวบ้านที่เขาเจ้าหาปลาอันนั้นคือลีเนาะแต่คำว่าผีไหลมาจากไสคำว่าผีนี่ก็คือแบบมีอ่าแต่ข้าวแต่ก่อนตะกี้เนาะพี่น้องมีคนเสียชีวิตนะคนตายลงมาแล้วมันมาค้างอยู่ลีเนาะพี่น้องมันมักมาค้างอยู่ลีของชาวบ้านแถวนี้แหละเขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าลีผีจนมาฮอดซุมื้อนี้เนาะเพราะว่าอันแต่ก่อนมันแบบมันเป็นตาย้านนะพี่น้องแต่ก่อนมันบ่คือเดี๋ยวนี้เนาะแต่ก่อนในข้าวตะกี้แต่ก่อนน่ะมันมักมีคนตายแล้วก็ไหลน้ำมาว่าซั่นซะพี่น้องไหลน้ำมาแล้วมาค้างอยู่ลีเลยขึ้นชื่อว่าลีผีมาปีนี้เขาจะปรับปรุงใหม่พี่น้องเขาเจ้าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เนาะอ่าเข้ามาปีนี้มีค่ามีค่าเข้านำ สองหมื่น กีบหรือว่า สามพันแล้วก็เขาเจ้าเข้ามาเขาเจ้าก็เฮ็ดครัวใหม่เฮ็ดสะพานใหม่แล้วก็สิมีจุดชมวิวอยู่หันเนาะพี่น้องจุดชมวิวใหม่เดี๋ยวปีหน้าคันอยู่ดีมีแฮงเดี๋ยวสิมาหลิ้นมาเลาะพี่น้องอีกเทื่อนึง อันนี้เอิ้นว่าลอบพี่น้อง ลอบอันนั้นนะจะเอิ้นว่าจิ๊บ จิ๊บที่บ้าน Bao souk กันนะจะมีเนาะจิ๊บนี่ แล้วก็สิมีบ่อนเขาเจ้าเฝ้านำพี่น้องอันนี้เขาเจ้าเฝ้ามายามปลามานอน เวลาช่วงมันถือเขาเจ้าก็สิมานอนเฝ้า แบบว่ายามเรื่อยๆจังซี่นะ แต่ว่าช่วงนี้นะจะเป็นช่วงปลาบ่ค่อยถือหรอกพี่น้องบ่คือแต่ก่อนโอ้ยทางนะพวก อันนี้เป็นบ่อนที่ก็ชาวบ้านเขาจะพยายามหลีพี่น้อง เดี๋ยวพามาเลาะเบิ่ง อ่าหอบก้อนปีก้อนเนาะเอาขี่เหือจากนี่แล้วไป เพราะว่ามันจะมีเหือเขาไปยามลีพี่น้องเป็นเหือแบบนี้เนาะ อันเฮาก็จะขี่ฟ้ากระแสอ่ากระแสน้ำไปทางที่พี่น้อง พาไปพูนแล้วก็ไปยามลีอยู่พุ่นเนาะ เข้าไปข้างใน อันนี้ก็เป็นลีอยู่ใกล้พี่น้อง โอ้บ่แม่นถือปลาบ่หั่น อันนี้เป็นลีชาวบ้าน คำว่าลีนี่ มันเป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องที่เขาจะเฮ็ดอ่าอุปกรณ์ดักปลา แต่ว่าบางประเทศนี่ก็ผิดกฎหมายเนาะแนวนี้คือประเทศไทยนี่เฮ็ดลีนี่มันผิดกฎหมายพี่น้อง อันนี้เป็นลี ปลา เป็นความยิ่งใหญ่ของลีปี คันเวลาน้ำมันไหลลงมาคันปลามันถือมันก็สิมาค้างอยู่นี่พี่น้องแล้วชาวบ้านเขาเจ้าก็จะเก็บเอา เดี๋ยวเราสิพาไปเลาะเบิ่งลีเพิ่นพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้มีตั้งแต่บ่อนเดียว มันสิมีหลายบ่อนอยู่ลีเขาเจ้าเฮ็ด เป็นทางอันนี้อิหยังอาม แตนบ่ <laughs> เย็นดีเนาะ ทางมาลีตัวนี้ อากาศเย็นคัก เดี๋ยวพามาเบิ่งลีครับพี่น้อง อันนี้เป็นลี ลีหลักปลา โอ้เขาเจ้าก็บ่พยายามเลยเนาะ ถืออยู่บ่ เวลาเขาจะพยายามเขาจะก็ข้ามไปพุ่นแล้ว
ย่างย่างมันสิ
อันนั้นเป็นหลอบ ยามบ่ได้หรอก โอ้ พี่น้องลีตัวนี้แห่งคัก พี่น้องพ่อนึกภาพออกอยู่ว่าเวลาแบบว่าเออที่ใส่คำว่าลีผีเนาะ สะขันแบบว่าเวลามีคนตายมากๆคนก็สิมานอนค้างอยู่นี่นะ สากศพสากหยังค้างคือขี้เหงื่อคือขี้เหอะตัวนี้เลย อันนี้เป็นสากขี้เหอะ แต่สารพัดเดี๋ยวเนาะพี่น้องไล่มาตามน้ำมันก็มาค้างแถวนี่แหละ ก็เลยไหลชื่อว่าลีผี เวลาคนมายามมาเก็บเขาเจ้าก็สิเก็บเอาไปในนี่ อันนี้เขามาย่างเลาะพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งอ่าบ่อนเขาจะยามลี ก็สิมี บ่อนนั่งเฝ้ายามลีแนวนี้เนาะ พอไรมีลีมีหยังก็ มาถาเฝ้ายามพี่น้อง คันช่วงถือปลาก็พอได้เงิน เพราะว่าหยังเพราะว่าคนอยู่ทางเมือง โขงนี่เขาเจ้าสิหาปลาเป็นหลักเนาะพี่น้องเป็นรายได้เสริมเขาเจ้า แบบว่าหาปลาไปขายจังซี่นะขายลงตลาดเนี่ยมันถือไปหลายก็พอได้เงินใช้ เพราะว่าอาชีพเขาเจ้าแนวนี้เขาก็พอได้อยู่ ดำรงชีวิตไปเนาะพี่น้อง ทางทางบ้านบ่สุกนี่ก็สิเฮ็ดไร่ใส่นาแต่ว่าอยู่นี่เขาแต่ว่าเฮ็ดไร่ใส่นาคือกันแต่ว่ามัน มัน พอแต่ได้กินหั้นนะบ่พอได้ขายมันมันเป็นดอนนะพี่น้องมันเป็นเกาะมันบ่กว้างเนาะ เขาก็จะเลยหาปลาเสริมขาย เป็นรายได้เสริม ไอ้หน่อยหนึ่งก็เอาพี่น้อง ลีตัวนี้พอดี อันบักใหญ่มันพี่น้อง รวมมาน้ำ สายน้ำแบบไหลแห้งเลยพี่น้องผู้ใดลอยน้ำบ่เป็นนี่ตกบ่รอดแน่นอนเนาะ แต่ว่าคนลอยน้ำเป็นนี่ก็สิมีโอกาสรอดอยู่ เพราะว่าคันไหลตกมันก็สิพู้นแหละไปค้างแถวนู้นแถวนี้เนาะพี่น้อง คันบ่เสียบไม้ก็น่าจะบ่ตุย เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ละแคมน้ำก็สิมีลี่เขาเจ้าเนาะ มีลี่ของแต่ละคนแต่ละคนรวมๆไปเลยนะ ย่างไปอีกกระเพาะอีกแล้วนี่ลี่นี่ โอ้อันนี้เสียงเขาเจ้ามีคนบ่ บ่มีคนซ้ำ
โอ้โหมีเสียง
โอ้ ไปย่างไปเลย <laughs> ย่างสำรวจเบิ่งเพื่อนนี่ เฮามาสองสามปีแล้วเฮาบ่ทันได้ย่างมาทางนี้จักเทื่อพี่น้อง ข้อยบ่ทันได้ย่างมาทางเบื้องนี้จักเทื่อได้นี่
นั่นเลย
อืม เดี๋ยวพามาเลาะเบิ่งพี่น้อง โอ้แถวนี้ก็เป็นลี่คือกันเนาะ โอ้ยลี่หลายคักพี่น้อง โอ้ลงไปยาวอีกก็มีลี่อีก
ช่างไปต่อไลน์
ปาดพี่น้อง อันนี้คือ สภาพลี่ที่มันมุน แต่ขนาดลี่ว่าแข็งแห้งมันยังมุนเห็นบ่นะ มันไหลลงมาพี่น้องไหลมาข้างแถวนี้ สุดอยู่นี้เนาะ โอ้ สุดแหละพี่น้องอันนี้แว่นลี่แล้วอันนี้จิ๊บแล้วตัวนี้ อันนี้จิ๊บแล้วตัวนี้เคยมาจิ๊บไปบ้านคอยก็มีคันจิ๊บแนวนี้
อยู่ในผืนมีแต่ไหนเนาะแบบยังใส่เหรอ
เออมันเป็นตะนางตะข่าย <laughs> No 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 อันนี้เอิ้นว่าจิ๊บพี่น้อง รีเบิดล่ะ เลยนี่ไปนะจะมีแต่จิ๊บเนาะส่วนหลายเนาะ เพราะว่าลงมาแถวนี้น้ำก็จะเริ่มค่อยลงไปพี่น้อง ค่อยๆไปเลย เพราะว่ามันหินบ่หลายนะ คือนั้นที่มันแห้งคือแบบมันมีโงนหินหลายมันก็เลยแบบตกหินอ่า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 พี่น้อง อันนี้เป็นจิ๊บ มื้ออื่นจังสิตื่นแต่เช้ามายามเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพามายามคลิปหน้า คลิปนี้พามันเลาะเบิ่งซื่อๆ คลิปหน้าสิพามา ตามติดชีวิตเขาเจ้ายาม อันนี้เป็นท่าเรือเขาเจ้าพี่น้อง ท่าเรือมันจอดไว้ อันนี้จะเป็นเรือที่ชาวบ้านเอาไปยามจิ๊บเลยพี่น้องเอาไปยามจิ๊บยามลี เขาเจ้าก็จะเอาใส่เรือลำนี้แต่ไป ลำน้อยๆจังซี่แหละ อันนั้นมันเข้าไปที่ พี่น้องที่เบิ่งแม่นี่เรือลำแนวนี้แหละเขาเจ้า อ่าใส่ไปยามลี น้ำที่แห้งขนาดนี้เขาจะยังกะไปเนาะ ที่เฮาพาไปถ่ายล่าสุดก็คืออยู่นี้พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นลีประมาณนี้เลยเนาะ เรียงๆกันไปจังซี่เลย เรือ พี่น้องได้เฮาสิทาเบิ่งว่าสิได้ไปยามอยู่ว่ามื้อนี้ เพราะว่าวางแผนว่าเอออยากไปยามอยากไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอง Bao souk ในเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้บอลอันตรายที่สุดบอลที่เป็นตาย้านที่สุดคือบอลหันเนาะ